Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Hugis Island นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแนวแบบว่า ปลูกผักทำฟาร์มนะท่านผู้ชมนะเลี้ยงสัตว์นะฮะท่านผู้ชมเกมนี้ก็เป็นแนวกราฟิกน่ารักน่ารักหน่อยนะท่านผู้ชมนะมีเล่นทั้ง iOS ก็ Android แต่ว่า มันเป็นเซิร์ฟ แคนาดานะท่านผู้ชมนะวิธีการโหลดนี่อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปย้าย store ไปโหลดได้เลย นะท่านผู้ชมนี่มาแล้วนะครับโอเคนี่อันนี้ผมก็เล่นบนมือถือ ROG Phone 7 นะท่านผู้ชมนะโอ้โหบอกเลยว่า ลื่นๆชิวๆเลยนะท่านผู้ชมอันนี้อะไรอ่ะ เลือกเหรอตรงนี้โอเคขุดใช่ไหมอ้าว very good boy คืออะไรอ่ะ ขุดอะไรอ่ะ โอเครู้เรื่องอันนี้ตั้งชื่อก่อนนะครับโอเคชื่อนี้แหละ ต้องตั้งเยอะอันนี้ผมเล่นบน ROG Phone 7เนี่ยมันมีฟังก์ชันต่อเมาส์คีย์บอร์ดอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็เชื่อมต่อเมาส์คีย์บอร์ดแล้วใช้งานได้ปกติเลยนะครับ นี่มาแล้วอันนี้ผมเปิดเสียงให้ฟังนิดหน่อย นี่ก็ ปิดเสียงไว้นะเพราะว่าเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์นะฮะท่านผู้ชม โอเค แล้วกดตรงนี้ติ๊กตรงนี้ก่อนปุ๊บแล้วก็ไปเมนูด้วยนะท่านผู้ชมนะ ดูก่อนนะผมปรับในส่วนของภาษานี้น่าจะมีแค่ภาษาจีนกับภาษาอังกฤษนะท่านผู้ชมนะ ปิดเสียงตรงนี้ก่อนแล้วก็ frame rate เป็น60 frame rate นะท่านผู้ชม โอเค เรียบร้อยนะครับปึ๊บมา โอเคคุยสักหน่อยนี่โอ้ยเกมถือว่าใช้ได้อยู่นะท่านผู้ชมนะเราซูมเข้าซูมออกได้ด้วยนะครับเกมนี้ มาบักอะ อันนี้อะไรอะเก็บของโอเคเก็บอันนี้หน่อยทำความสะอาดนะครับทำความสะอาด Richman Shop No 1เรื่องเติมเกมร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้24ชั่วโมงมาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมายทั้ง PUBG Mobile ROV Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง10เดือนหรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม24ชั่วโมงเติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น Very good เรียบร้อยครับสวย เอาล่ะไปกันต่อคนดูมันให้กดอะไร ตรงนี้มันคืออะไรเนาะนี่ โอเค ดูเลลีคืออะไรอ่ะ ติ๊กก่อนนะครับปุ๊บแล้วก็พอวางโอเควางเพื่อปลูกนะท่านผู้ชมนะเราซูมได้ไหมตัวเกม ยังซูมไม่ได้นะท่านผู้ชมนะต้องติ๊กแล้วก็ติ๊กเกี่ยวเฮ้ยเหมือนเกมแนว Hay Day เลยนะท่านผู้ชมนะคล้ายๆเกมแนว Hay Day เลย โอเค skip Building สร้างตรงนี้ต่อนะครับ ปึ๊บสร้างเมืองขึ้นมานะครับท่านผู้ชมนะโอเค very good boy Nice เรียบร้อยฮะโอ้โหอะไรวะน่ะ นี่ที่พักคนงานหรือเปล่าคนดูตัวเกมระบบก็จะเป็นแบบว่าสร้างเมืองสร้างพื้นที่เพาะปลูกอะไรพวกนี้นะท่านผู้ชมนะ สร้างฟาร์มอะไรเงี้ยพื้นที่การจัดเก็บของเรานะครับท่านผู้ชมแนวคล้ายๆกับตัวเกมแนว Hay Day อยู่นะท่านผู้ชม มีความคล้ายๆนะครับเปิดกระป๋อง เย่มันคืออะไรนี้ กดติ๊กครับแล้วก็ สร้างใช่ไหม สร้างแป้งนะแป้งสาลี โอเครู้เรื่องนะครับทีนี้เราก็มาปลูกนะพอปลูกต่อ นี่มันให้เราทำอะไรเรากดตามได้เลยนะช่วงแรกๆนะครับ Good boy นี่ use construction โอเคเกมนี้ไม่มีภาษาไทยนะมีแค่ภาษาอังกฤษนะครับท่านผู้ชม แนวแบบคล้ายๆกับ Hay Day เลยว่ะนี่ทำเส้นพาสต้าโอเคต้องคลิกไปที่โซนตรงนี้ปึ๊บ สวย very good อะไรเนี่ย สวยนี่ skip มาก่อนติดตรงนี้นะครับนี่คืออะไรอ๋อปลูกต่อไปเป็นการปลูกข้าวโพดนะท่านผู้ชมนะ เรามีแค่6ไร่เองนะตรงนี้ very good boy นี่จะกดอะไรต่อbuilding con shop เหรอโอเค อันนี้รอหน่อยนะท่านผู้ชมนะเรากดติ๊กได้นะครับติ๊กตัวละครเราได้เดินไปตรงไหนอะไรพวกนี้ได้หมดเลย โอ้ที่สะพานนี่เป็นที่ใหญ่อยู่นะท่านผู้ชมนะ Inventory นี่มีของมาเราสามารถขายได้ด้วยนี่หว่าคนดู โอเคขายเพื่อหาเงินได้นี่ Gmail รับของนะครับ claim all ก่อนเลย Very good มาตรงนี้ก่อนเพื่อน เราใส่ปุ๋ยได้ไหมคนดู อันนี้เรารอนะท่านผู้ชมนะเรากดเข้าไปที่บ้านเราได้ด้วยนะครับนี่ เข้ามาทำอะไรอ่ะนอนได้ด้วยเหรอนอนพักได้ด้วยอ๋อกดงีบได้ตรงนี้นะครับ โอเค เราก็ยกเลิกการงีบได้นะออกมาข้างนอกได้ จัดเฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้ได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ อันนี้อะไรนี่ร้านค้านะท่านผู้ชมนะต่อไปเราสร้าง corn shop ตรงนี้ ปึ๊บมันจะมี quest บอกอยู่นะครับฝั่งซ้ายมือนะท่านผู้ชมนะ นี่แล้วก็รอสักประมาณ 7-8 วินะท่านผู้ชม เสร็จหรือยังโอเคกดเปิดนะครับ corn shop ตรงนี้ได้แล้วทำเลย สวย level up นะครับท่านผู้ชม ทำอะไรต่อทีนี้ เอาละ ไหนไปทำอะไรต่อ นี่คุยกันก่อนนะท่านผู้ชมนะ ตัวเกมไม่มีภาษาอังกฤษนะมีแค่ภาษาตัวเกมไม่มีภาษาไทยนะมีแค่ภาษาอังกฤษนะฮะ อันนี้ช่วยสาว ปึ๊บเรียบร้อย นี่แค่โดนสีเขียวนี่นะโอเค confirm ไปสาวขึ้นมาแล้วยังไงต่อ โอเค very good boy นี่น่าจะได้กลับนะฮะท่านผู้ชมโอเค คุยเรียบร้อยแล้วไปไหนต่อครับเราซูมดูได้ไหมคนดูซูมได้ไหมไม่ได้นะครับ อันนี้ซูมไม่ได้โอเคนี่ partner ดู main ก่อนตรงนี้มันให้เราสร้างอะไร โอเค require board เหรอโอเคนี่ ปึ๊บ แล้วเราควรสร้างนี่เพิ่มนะนี่ ที่นาเราเนี่ย นี่ไงฟิวส์ สร้างเราเพิ่มสักหน่อยโอเคสวย ให้มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะฮะท่านผู้ชมนะ ตรงนี้ โอเคกดเปิดตรงนี้หน่อย นี่คืออะไรอะโหลดเหรอ นี่จะเป็นภารกิจบอร์ดมันหรือเปล่านะท่านผู้ชมนะ นี่เป็นแนวแบบเนื้อเรื่องหน่อยนะครับท่านผู้ชม โอเครู้เรื่องฮะ แป๊บนึงผมเพิ่มอันนี้ก่อนไอ ไปลูกศรแป๊บนึงนะท่านผู้ชมนะ ปึ๊บโอเคเอา ไปเลยฮะทำอะไรต่อทีนี้ปลูกนะครับปลูกพืชสักหน่อยนะอย่างนี้ โอเคนี่ partner detail คืออะไรฮือ โอเคตัวนี้เต็มแล้วเดี๋ยวผมปลูกเพิ่มอีกสักหน่อย นี่ได้ละข้าวสาลีเรา หนึ่งอันใน quest เราบอกว่าอะไรอีก เชิญเหรอไปเชิญเหรอ ไปเชิญนางมาหรือเปล่า นี่ไง เชิญมาที่ฟาร์มเรานะท่านผู้ชมนะให้อยู่กับเราหรือเปล่า มาเลยครับ นี่ชวนไปกินดินเนอร์ซะด้วยโอ้ยหนุ่มนี่มันร้ายว่ะเฮ้ย โอเค อ๋อ เป็นการทำอาหารนะท่านผู้ชมนะ ปึ๊บ research หนึ่งอันกับนี้หนึ่งอันแล้วก็ สวยได้แล้วแพนเค้ก very good cook สวย food ได้แล้วสองอัน very good นี่ทำอาหารนะท่านผู้ชมนะ มัฟฟิน มัฟฟิน มาดินเนอร์ อะไรอะ dinner guide เดี๋ยวนะ มันให้ผมกดอะไรอะ เอาคนดูทำไมมันให้กดแล้วไม่ได้ อะไร sweet โอเคแป๊บหนึ่งนะคนดู นี่ผมลองออกเข้าใหม่ดูนะ กดติ๊กตรงนี้อะไรไงต่อ หรือผมต้องลากหรืออะไรอะSterilize sweet to เฮ้ย เราทำน้อยเกินไปเหรอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งคนดูงงว่ะ เอาล่ะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเราดูกันก่อนตรงนี้นะครับ มันอาจจะ ให้เรามากดตรงนี้หรือเปล่านะครับ แต่ผมดูแล้วมันให้ยังไงก็ต้องกดตรงนี้แหละคนดูนะ นี่กด ติ๊กปุ๊บเข้ามา partner forever เนี่ยทำไมผมกดอะไรไม่ติดเลยวะ บอกพี่ follow the guide เนี่ยผมก็กดอยู่นะ follow the guide เนี่ย ก็เลือกสวีทอยู่นะ เนี่ยทำไมเอาอาหารใส่ไม่ได้วะคนดูงง <coughs> งงเลยนะ เอาอาหารใส่ไม่ได้ โอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับท่านผู้ชมนะมันเหมือนจะติดบั๊กอะไรหรือเปล่าผมกดไปแล้วมันไม่ติดนะ ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับตัวเกม Huggies Island นะท่านผู้ชมนะเกมแบบแนวเหมือน Hay Day เลยนะครับปลูกผักทำฟาร์มอะไรอย่างนี้นะครับ สร้างเมืองนะฮะโหลดมาเล่นกันได้นะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะ Store แคนาดานะครับ สำหรับวันนี้พี่โก้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า